ฝ่ามือท่านใด มีลักษณะแบบนี้ เส้นชีวิต ขาดเป็นช่วงๆหรือเป็นท่อนๆ มีการเดินทางโยกย้ายบ่อย ไม่ค่อยอยู่ติดกับที่ และฝ่ามือท่านใดที่ปลายเส้นชีวิต แตกเป็นหลายเส้น บั้นปลายชีวิตอยู่กับคนหลายคน หรืออยู่กับลูกกับหลานพร้อมหน้าพร้อมตา ฝ่ามือท่านใด ลักษณะเส้นชีวิตเป็นแบบนี้ มีเส้นตัด หลายเส้นลักษณะนี้ เป็นคนที่มีชีวิต ที่มีอุปสรรคมีปัญหาชีวิตเหน็ดเหนื่อยลำบากมาก ไปทัก
LINE @ อาจารย์นันจะได้
ในราคาพิเศษ
คอร์สไหนก็ได้ใน 12 รายวิชาที่เห็นนี้นะคะ
สนใจดูเลข7ตัว11ฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม
ช่องอาจารย์นันมีสมาชิกพิเศษเพียงเดือนละ 80 บาท ท่านก็จะได้รับความรู้ NLP และ Mindset กดสมัครได้เลยค่ะ